Say hi trader ทุกคนนะครับผม รอบนี้มาอีกแล้ววันจันทร์อีกแล้ว นี่เท่ากับว่าอาทิตย์ละคลิปเลยนะเนี่ย <laughs> ตรงพอดีนะไม่ได้ตั้งใจ วันนี้จะเป็นการรีวิวออเดอร์UCAD UCAD นี่ก็เข้าเทรดเป็น 2 ไม้ แบ่งเป็น 2 ไม้ เดี๋ยวเราลองมาดู setup กันเนาะรวบรัดตัดตอนจะได้ไม่ยืดเยื้อเนาะผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้ว่า setup อะไรกลยุทธ์อะไรที่เข้าออเดอร์เนาะวันนี้น่าจะประมาณ 14 หรือ 15 RR เนาะประมาณ 7 อันนี้ 7 แล้วก็อันนี้ 8.6 ก็ประมาณ 15แหละ15 16 RR โอเค ก็กำลังดีกำลังดี โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย UCAD เนี่ยผมเข้าไม่ทันนะ ช่วงที่เขาลงมาตรงเนี้ย ผมเข้าไม่ทันว่าผมโฟกัสคู่อื่นอยู่ พอดีมาเจอนี่เขาน่าจะ time frame H1 แต่ผมเอา time frame H1 จะได้เห็นชัดๆ ที่ผมเข้าเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะ ไม้ ตรงนี้ที่ผมล่นไปเพื่อให้เห็นชัดๆนะ ผมเข้าตรงนี้สองไม้เลยพร้อมกัน ก็คือตั้งไว้เนี่ย ไม้เนี่ยที่ลงมาตรงเนี้ย คือได้ออเดอร์ตรงนี้ จะบอกว่าผมไม่ได้เจอเขาตอนแรก ไม่ได้เจอตอนแรกก็เห็นเขามาถึงแถวๆนี้แล้วแล้วทุบลงมา คือ UCAD เนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาเลยนะ พูดตามตรงนะ คือเราไม่ได้โฟกัสมันตั้งแต่แรกเพราะเราเทรดคู่อื่นอยู่ ก็ยัง run คู่อื่นอยู่ ทีนี้ประเด็นที่จะบอกก็คือว่า ราคาเขามาประมาณแถวๆนี้นะ ผมเห็นว่าเขาทำ high ตรงนี้ แล้วก็ทำ high ตรงนี้ ซึ่งมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น sideway แล้วก็มันเป็นเหมือนกับliquidity เนาะแล้วมันลงมาเนี่ย ผมคิดว่าผมต้องหาออเดอร์จากมันละพอดูมันแบบน่าสนใจ เหมือนกวักมือเรียก ก็เลยลองตีโซนดูก็ได้ก็มีโซนนี้มีโซนเดียวที่เป็น order block และที่สำคัญมันมีตรงนี้ด้วย liquidity มีทั้งบนมีทั้งล่างเลย ผมเลย ไม่รอเลยนะ <laughs> เพราะว่าหลักการของ liquidity อันนี้ให้ความรู้เลย มันเป็นเหมือนกับกราฟ sideway ถูกไหมครับ มันเป็นเหมือนกราฟ sideway ตราบใดที่มันยังอยู่ในกรอบเนี้ย ถ้ามันหลุด คือเอาง่ายเดี๋ยวอธิบายใหม่ ก็คือว่าเวลาเขา sideway อยู่ในกรอบเนี้ยผู้คนก็จะ sell พอถึงแนวต้านก็จะ sell ใช่ไหมครับ ถึงแนวต้านก็จะ sell ถึงแนวรับก็จะ buy ทีเนี้ย หัวใจของ liquidity เนี่ย คือเขาสร้างสภาพคล่องให้กับรายย่อย เพื่อที่เขาจะรวบรวมออเดอร์จากรายย่อยเนี่ย มาเป็น ออเดอร์ใหญ่ของเจ้าใหญ่นะเขาจะรวบรวมออเดอร์เพื่อที่จะขับเคลื่อนราคาขึ้นไป ตรงเนี้ยแล้วมันมี order block ตรงนี้พอดี มันคือมันเข้าสูตรเลย เมื่อไหร่ที่เขา จิ้มลงมาเนี่ย คนที่จะเล่นแนวรับแนวต้านเนี่ย ตรงนี้ที่เขา buy ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้ว sell ลงมาเขาจะ buy ตรงนี้ แล้วก็ตั้ง SL ที่ข้างล่างถูกไหมครับ ตรงนี้แหละที่มันจะเป็น stop hunting ที่เขาเรียกกันว่าจิ้ม SL แล้วก็ไปเลยนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยที่เราเคยได้ยิน ทีนี้เนี่ยตรงเนี้ย หลักการของ SMC เราก็เลยเราไม่ได้จะเข้าเทรดใน liquidity อยู่แล้ว แต่เราจะรอกับดัก จะรอเมื่อไหร่ที่เขาจะเคลียร์ออเดอร์พวกรายย่อยนี่แหละ พวกเราจะรอตรงนั้นเราจะไปตามรายใหญ่เนาะ ทีนี้ผมก็ตั้งออเดอร์ไว้ตรงนี้เลย ตามขอบ order block เลยแล้วก็ SL ตรงนี้ ปัญหาคือว่า ติดงกอีกแล้วก็คือว่าต้องแบ่งเป็น2ไม้เพราะว่า SL ตรงใต้กรอบอันหนึ่งแล้วก็ SL ใต้ตัวนี้อันหนึ่ง เนาะ เดี๋ยวลองเนี้ยลากมายาวๆเนี่ยผมก็ตั้งประมาณเนี้ย อ่ะผมว่าแบ่งเป็น2ไม้ ทีนี้จริง ๆ ด้วยนะราคาเขาลงมาทิ่มแป๊บเดียวเองเนี่ยประมาณสัก2ชั่วโมงผมได้ออเดอร์แล้วประมาณ2แท่ง ผมก็ได้ออเดอร์ ก็เลยปล่อย run ไป ตรงนี้มีเสียวนิดนึงนะแอบเสียวแต่ผมก็ไม่ได้เฝ้าเพราะผมเข้าแล้วนะ ผมปิดเลยนะ ผมปิดเลยผมปล่อยวางผลลัพธ์เลย เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้วก็คือเรา เข้าตามเทคนิค ของเรา 100%แล้วปล่อยวาง ไม่กังวล แพ้ก็แพ้ตามแผน ชนะก็ชนะตามแผน อย่างนั้นเลยครับ จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ เพราะถ้าไม่งั้น มันความกังวลเนี่ยทำให้เราไม่เจริญเติบโต เพราะว่าสิ่งนี้ผมผ่านมาแล้ว พอบวกปุ๊บก็อยากจะปิด พอใกล้ๆ SL จริงๆ ยังไม่ถึง SL เราก็ปิด หรือไม่ก็ขยับ SL หนีหรืออะไรเงี้ยต่างๆ เหล่านี้ผ่านมาหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้มันตกผลึก ปล่อยวางผลลัพธ์ครับ แล้วเราจะก้าวหน้า อ่ะโอเค อันนี้เป็นกิมมิคเล็ก ๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าพอราคาที่ผมได้แล้วเนี่ย ผมตั้ง TP ยังไง โอเค ที่ผมได้ 2 ไม้ ผมก็ TP 2 จุด จุดแรกตรงนี้ชัดๆเลยครับ liquidity เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาจะต้องขึ้นมาเก็บแน่ๆ เอาจริงใจจริงอะผมอยากได้ข้างบนเลย เพราะว่าตามเทคนิคของผมเนี่ย TP ที่ high เลยนะครับ high ใหญ่เลยคือตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมเห็นว่ามันไกล เนาะแล้วก็แนวโน้มย่อยของเขาเนี่ยเหมือนเขาค่อยๆลงมาค่อยๆลงมาเห็นไหมครับ low เขาต่ำลงมา แต่เขาอะยังอยู่ใน สวิงหลักคือตรงนี้ครับที่เป็นสวิงขาขึ้น ตรงนี้เขา sideway อยู่ด้านในเห็นไหมครับแต่ว่า low เขา high เขาต่ำลงเรื่อยๆเห็นไหมครับ ต่ำลงเรื่อยๆผมกลัวว่าเขาจะมาเอาตรงนี้แล้วค่อยไปทีเดียว ทีนี้เนี่ยผมก็เลย อ่ะไม้หนึ่งผมเอาไว้ที่ liquidity ละกัน เพราะว่าตรงนี้เหมือนเป็นแนวรับแนวต้านเห็นไหมครับ เป็นโซนแนวรับแนวต้าน เห็นไหมแนวต้านแนวต้านแนวต้านผมก็คิดว่าไม้หนึ่งต้องมีตรงเนี้ยปิดก่อนก็เลยประมาณ 8.6 RR ตรงนี้ปิดไปเมื่อวัน ก่อนแล้วประมาณต้นอาทิตย์ที่แล้วแล้ว แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมรออีกไม้หนึ่ง สาเหตุตรงเนี้ยถ้าเรามอง H4 เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็เป็น order block เห็นไหมครับผมก็เอาตรงนี้เลยเพราะว่าผมกลัวมากจริงๆจะเอาถ้าเราเอา high ตรงเนี้ย มันก็เกือบนะ จริงๆนะมันเสี่ยงเพราะว่านี่จะเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงไม่เอาตรงนี้เพราะว่า ผมเห็นว่ามันอะ เป็นสวิงลงมาย่อยๆเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันเหมือน low มันต่ำลง low มันต่ำลงเรื่อยๆผมกลัวว่ามันจะขึ้นไปไม่ถึงตรงนี้และตรงนี้ก็มี order block แฝงอยู่ ผมเนี่ยแหละผมว่ากะว่ามันจะลงมาตรงเนี้ยแล้วค่อยไปจริงๆ เข้าใจความหมายผมใช่ไหมครับ โอเคประมาณนี้ ผมก็เลยเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ากันเหนียว เนาะ ก็ไม้นี้ก็เป็น7 RR ไป ก็ได้ไป มัน TP ตั้งแต่คืนวันศุกร์แล้วมั้ง หรือจะ น่าจะวันพฤหัสเที่ยงคืนวันพฤหัสหรือยังไงนี่แหละแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมไม่ได้ว่างก็เลยไม่ได้มาทำคลิปก็เลยมาตรงกับวันจันทร์เหมือนเดิม เนาะ รายละเอียดก็มีประมาณนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะถ้าเราเข้าใจในการ เทคนิคของเรามั่นใจในเทคนิคของเราแล้วเราปล่อยวางผลลัพธ์อย่างที่ผมบอก เพียงแต่ว่า เราก็กำหนดเป้าหมายของเราให้ชัดเจนว่าเราเอาเท่านี้พอเราไม่โลภความโลภเนี่ยอาจจะทำให้เราพังได้เนาะถ้าสมมติว่าเป็นอย่างที่ผมบอกว่าเขาจะเคลียร์ตรงนี้อีกรอบหนึ่งแล้วลงมาเอาเนี่ยเพราะตรงเนี้ยมันเป็น order block ที่แข็งแรงมาก ดูจาก imbalance เนี่ยครับ ดูจาก imbalance เนี่ยแท่งใหญ่มากๆแล้วก็ผลักดันราคาสูงปีขึ้นไปตรงเนี้ยน่าจะมีออเดอร์ที่หลงเหลืออยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ถูกแท่งใหญ่เนี่ยคุมอยู่อาจจะเป็น order block ใหญ่ เลยก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะย่อนิดหน่อยก็อาจจะไปก็ได้ อาจจะมีตรงเนี้ยที่ เติมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เติมได้เพราะยังเป็น order block อยู่อาจจะเป็นสวิงตรงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันก็เป็น2กรณี แต่ว่าผมไม่ตามแล้วผมโอเคแล้ว นะโอเค ถ้าใครมีคำถามก็ ถามมาได้เลยเม้นมาได้เลยนะครับ ถ้ามีอะไรที่ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็จะตอบให้จริงๆก็ตอบได้หมดแหละเพราะว่า มันก็เจอมาหมดแล้วเนาะ ในลักษณะของความคิดเทคนิค mindset หรืออะไรต่างๆเนี่ย ไม่ได้บอกว่าเก่งนะครับแต่ว่าถ้าอันไหนตอบได้ก็จะตอบอันไหนที่ไม่มีความรู้พอก็ จะบอกกันตรงๆเนาะ โอเคจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเทคนิคที่ผมเอามาให้ดูมันก็มีประมาณนี้แหละในการ เข้าเทรดแล้วก็ทำกำไรได้ เนาะในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละอาทิตย์แต่ว่าถ้าเป็นสาย scalping สาย day trade เทรดสั้นอะไรพวกเนี้ย ก็จะไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้แต่จริงๆแล้ว ก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมถูกใจมาตั้งแต่แรกผมเนี่ยสาย scalping สายเทรดสั้นมากๆ แต่ว่าอะไรไหมฮะมันวนอ่าง ระยะเวลา 2-3 ปี 4 ปีมามันไม่ก้าวหน้าไปไหนครับ จนเรา เอ๊ะเอ๊ะแล้วเอ๊ะอีกว่าเอ๊ะ เราปิดอันนี้ถ้าเราไม่ปิดนะมันไปถึงนี่เลยนะเว้ยกำไรคำใหญ่เลยนะเว้ย หลายๆครั้งเข้าจนผม เริ่มจะมาเป็น swing trade บ้างก็เลยแบบ ละใจก็เบาลงจริงๆนะมันไม่กังวลแบบกลางคืนเกิดมาเปิดมาดู TP ยังวะ SL ยังวะ มันกังวลมันนอนไม่หลับมัน ทำอะไรต้องเอาคอยดูอะทุกวันนี้ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาดูเลย ผมเทรดแล้วอย่างที่บอกว่าผมโฟกัสที่เทคนิคแล้วผมก็ปล่อยวางผลลัพธ์เลยผมไปใช้ชีวิต เนาะมันแพ้ก็แพ้ตามแผนชนะก็ชนะตามแผน แค่นั้นเองมันแพ้เป็นแผนไปเพราะว่าจากบล็อกนี้มันก็จะมีอีกบล็อกหนึ่งที่มันสวยกว่า อย่างสมมุติว่า ตรงนี้ครับถ้าเราพลาดไปใช่ไหมครับ เราได้ราคาตรงนี้ถามว่าราคาดีกว่าเดิมไหมดีกว่า run RR ได้ดีกว่าด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็น swing low แล้วคือถ้ามันหลุดตรงนี้มันจะเปลี่ยนเทรนแล้ว เห็นไหมฮะคือเราก็มองในมุมบวกว่าโอเคตรงนี้พลาดก็ไม่เป็นไรเพราะเราพลาดแค่1แต่เวลาเราชนะนี่เราเป็น10 20หลายสิบอย่างล่าสุดผม50อย่างเงี้ย ผมสามารถไปแพ้ได้อีก นับครั้งไม่ถ้วนนะ เนาะคือเราเอากำไรมาเทรดแล้วอะ แล้วเราได้ราคาตรงนี้ที่ดีกว่าเดิม ระยะก็ไกลกว่าเดิม ถึงผมจะปิดที่ตรงนี้นะที่เดิมนะ ระยะกำไรผมก็มากขึ้นกว่าเดิมเห็นไหม เรามองในมุมดีแล้วก็ อย่างที่บอกครับปล่อยวางผลลัพธ์ สิ่งสุดท้ายที่ผมประสบความสำเร็จก็คือการโทนฟ้าครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับมีอะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเทรดเดอร์ทุกคนสวัสดีครับ